ใครกลับมาซื้อบ้างนะครับเพราะว่าถ้าบวกแบบมีแรงซื้อจากต่างชาติหรือกองทุนหรือถ้าทุนช่วยกันซื้ออันนั้นคือบวกไปเข้มแข็งก็มีโอกาสที่จะ บวกเนื่องได้หลายวันหน่อยแต่ถ้าบวกมาจากรายย่อยล้วนๆเนี่ยระวังให้ดีเพราะว่าถ้ารายย่อยซื้อแล้วบวกขึ้นมาเนี่ยมักจะบวกได้ไม่นานนะครับ ภาพใหญ่ๆเรามาดูเลยครับว่าภาพตลาดใหญ่ๆเราเห็นอะไรกันบ้างตอนนี้นะครับภาพหลักๆเราดูกันครับว่าในแง่ของตลาดหุ้นเนี่ยเราเห็นเลยครับว่าฝั่งของดาวโจนส์อันนี้คือข้อมูลของเช้าวันวานนะครับเพราะวันนี้เช้าวันนี้ปิดไหนก็ตามเนี่ยภาพดาวโจนส์เห็นชัดเลยนะครับว่าวิสัยการฟื้นตัวเขาจะเร็วหลังที่เป็นขาลงไปแล้วตอนนี้กลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นอีกครั้งนะครับแต่ก็ตามเนี่ยก็คงต้องติดตามสัปดาห์หน้าหน่อยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยดาวโจนส์จะมีภาวะของการที่จะขึ้นต่อไหมถ้าขึ้นต่อเนี่ยก็ต้องระวังว่าดาวโจนส์สัปดาห์หน้าคงมีภาวะ overbought ระยะสั้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าขึ้นรวดเดียวไปถึงยอดเดิมด้วยเนี่ยลงประมาณ 48,500 ยอดนี้อาจจะมีภาวะของการที่ overbought การต่อต้านด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าคงต้องระวังว่าถ้ามีการปรับขึ้นต่อ overbought ระยะสั้นมีโอกาสเกิดและจะมีการพักตัวชะลอตัวอย่างระยะสั้นนะครับ พักตัวหรือชะลอตัวระยะสั้นเนี่ยก็คงจะไม่หลุดค่าเฉลี่ยลงมาทุกเส้นหรอกระดับไอ้ตัว 46,500 46,000 เนี่ยไม่ควรจะหลุดหรอกนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเกิดสัปดาห์หน้าดันร่วงแรงแล้วหลุดฐานเดิมแถวไอ้ตัว 45,700 อันนั้นไม่ใช่ละ นั้นถ้าเขาบอกว่าที่ขึ้นมาเนี่ยมันหลอกว่าจะขึ้นนะแต่ขึ้นไม่จริงนะครับอันนี้เดี๋ยวเห็นสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนตัวของฝั่งที่นะครับญี่ปุ่นเองก็มีการฟื้นตัวได้ก็จะดีอันดับหนึ่งนะครับวันนี้ก็ฟื้นตัวไปเกือบจะพ้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นนะครับส่วนแนวต้านสุดท้ายอยู่ตอนนี้ก็เจอเขาเรียกว่าเจอแรงขายตรงแนวต้านพอดีแนวต้านตรงค่าเฉลี่ยเส้นนี้พอดีนะครับเหลือเส้นสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวคงดูนิดนึงว่าการพักตัวของตัวญี่ปุ่นเนี่ยจะพักตัวแค่ วันเดียววันนี้แล้วสัปดาห์หน้าขึ้นต่อหรือเปล่าหรือสัปดาห์หน้าจะเป็นการปรับลงแบบการชะลอตัวซึ่งถ้าสัปดาห์หน้าปรับลงระวังนะครับมันอาจเป็นแค่การเหมือนกับ technical rebound หลอกว่าจะขึ้นแต่ขึ้นไม่จริงซึ่งถ้ากรณีที่เป็น rebound เนี่ยมันคือการไหลลงมาหาระดับ 49,000 หรือเลวร้ายชัดเจนคือหลุด 48,000 นี่ชัดเลยว่าไม่ใช่ละนะครับถ้าหลุดใต้ 48,000 ในการว่าเอ๊ะมันจะเลือกเป็นขาลงสิหลุด 48,000 แต่ก็ตามนะครับนิกเกิเองก็ยังดีกว่าดาวโจนส์หน่อยที่ถึงแม้ว่าเอาล่ะจะมีการเหมือนการพักตัวลงมาแต่ MACD เขายังไม่ใต้ศูนย์นะ MACD เขายังเหนือศูนย์อยู่แต่ใต้ signal แต่จุดสำคัญคือที่คือถ้า MACD มันตัดใต้ศูนย์เนี่ยจบกันนี่คือขาลงชัดนะครับ ส่วนตัวของเยอรมันเองเนี่ยเป็นขาลงมาก่อนดาวโจนส์ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีการพยายามที่จะเด้งบ้างนะครับแต่รอบที่แล้วเด้งแล้วยืนไม่อยู่ก็ไหลลงมาใหม่รอบนี้ก็เป็นรอบหนึ่งที่เด้งให้จะดีหรือควรนะครับเด้งต่อเนื่องมาประมาณสัก4วันแล้วที่เขาบวกต่อเนื่องกันมานะครับตอนนี้ก็ลุ้นกันต่อว่าการเด้งขึ้นรอบนี้จะเป็นเหมือนเดิมที่หลอกหรือเปล่า หลอกว่าจะขึ้นแต่ขึ้นไม่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ครับอย่างน้อยสุดถ้าจะลุ้นว่าจะฟื้นตัวอย่างน้อยสุดก็ต้องผ่านประมาณสัก 24,000 นะครับตอนนี้ที่ 23,700 กว่าต้องผ่าน 24,000 แล้วยืนได้ในพอลุ้นแบบว่าอาจจะมีการฟื้นไปขาขึ้นได้แต่ทั้งเล่นกลับไว้ 24,000 อยู่ จะเป็นแค่เด้งสั้นหรือขาลงโดยเฉพาะยิ่งถ้าเด้งสั้นแล้วย่อลงมาด้านหลุดฐานเดิมเนี่ยจบกันก็คือประมาณ 22,900 ถ้าหลุดฐานนี้ก็คือมันเท่ากับว่าทำนิวโลนะครับลงล่างก็คือมีโอกาสที่จะเป็นการที่ว่าจะเลือกลงต่อนั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวนึงครับมาดูฝั่งของจีนบ้างฝั่งจีนถ้าเรามาดูเราจะเห็นนะครับว่าฝั่งจีนเองเนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่า ถ้าดูในเชิง MACD เนี่ยเอาแค่ MACD ก่อน MACD ของทั้ง3ตลาดจีนทั้ง3จีนเนี่ย MACD ใต้ศูนย์หมดนะครับ MACD ใต้ศูนย์หมดแต่ก็ตามถึง MACD ใต้ศูนย์หมด แต่ก็จะมีลักษณะที่ดีขึ้นบ้างอย่างเห็นชัดในแง่ของตลาดไต้หวัน ตลาดไต้หวันมาส่งคล้ายกับดาวโจนส์เลยคือเป็นขาลงเสร็จแล้วฟื้นตัวไวมากเพราะไต้หวันตอนนี้เนี่ยเช้าวันนี้เนี่ยจะฟื้นกลับมาเหนือจะได้หมดทุกเส้นอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นเลยไต้หวันเนี่ยคล้ายโจนเลยว่า ถ้าขึ้นต่อเนี่ยสัปดาห์หน้ามันคงจะโอเปอระยะสั้นของ Stochastic แล้วก็ MC อาจจะเหนือศูนย์เราเห็นนะครับก็ตามก็คงต้องดูต่อว่า ถ้าขึ้นไปจริงๆเนี่ย แล้ว overbought แล้วหลังจากนั้นเกิดการย่อตัวเนี่ยมันจะย่อแบบไหนที่ย่อแบบดีเนี่ยไม่ควรจะหลุดใต้ 27,000 นะครับก็คือย่อบ้างแต่ไม่หลุดค่าเฉลี่ย5วัน10วันแล้วก็ขึ้นไม่หลุด 27,000 ตอนนี้ 27,700 กว่านะครับถ้าย่อไม่ดีเนี่ยคือการย่อมาแล้วลงมาล่างหลุดแนวรับด้านล่างค่าเฉลี่ย75วันก็คือหลุดประมาณหลุดใต้ 26,000 เนี่ยไม่ใช่ก็คือถ้าเกิดย่อสัปดาห์หน้าหลุดใต้ 26,000 นี่ไม่ใช่เลยครับออกไปขึ้นไปขึ้นมีจิตทันที ส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือชุดของฝั่งใกล้ประเทศไทยนะครับ ฝั่งใกล้ประเทศไทยถ้าเรามาดูเราจะเห็นนะครับว่าในภาพหลักๆเนี่ยเอาละในสามตลาดเราดูเนี่ยตรงกลางคืออินโดนีเซียเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นภาพของการที่ขึ้นต่อเนื่องยังไม่ยอมลงขณะที่เซตเป็นขาลงแล้วอินโดตั้งแต่ขึ้นมาเป็นเดือนๆเนี่ยยังไม่เป็นขาลงเลยนะครับมีพลิกระหว่างทางบ้างแต่ท้ายก็ยังไม่ใช่ขาลงนะครับตอนนี้ก็ยืนเหนือค่าเฉลี่ย10วัน20 75วัน200วันได้แต่ก็มีการพักลงมาใกล้ค่าเฉลี่ย5วันนะครับก็เป็นทั้งตัวขึ้นนะครับอินโดไม่น่าเป็นปัญหานะครับส่วนของฟิลิปปินส์เนี่ย เป็นภาพหลักก็เห็นชัดนะครับว่าเอาละไม่เหมือนของไทยเราเนี่ยภาพหลักเห็นชัดเลยนะครับว่าเป็นการปรับเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วซึ่งกับการปรับทางของเราของไทยเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ประมาณสักในตุลาต้นพฤศจิกาที่เห็นปรับลงชัดเจนยอดฐานที่ลงซีตอนนี้ก็ใต้ศูนย์ใต้สัญญาณนะครับแต่ฟิลิปปินส์เนี่ยตรงกันข้ามในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยฟิลิปปินส์เริ่มปรับขึ้นมาตั้งแต่ตอนต้นพฤศจิกานะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนขึ้นชัดเจนแล้วซีเหนือศูนย์แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ติดตรงแนวต้าน75วันคือผ่านแนวต้าน5วัน10วัน25วันแล้วแต่เจอแนวต้าน75วันอยู่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการลุ้นแล้วว่าจะผ่านไปถึงแนวต้าน200วันที่อยู่แถว 6,200 ได้ไหมตอนนี้อยู่ที่ 6025 นะครับถ้าผ่าน 6050 ไปได้ก็จะลุ้นขึ้นไปหา 6,200 ก็คือแนวต้านที่200วันสำหรับฟิลิปปินส์ครับ สำหรับตลาดหุ้นไทยอ่ะพูดถึงรับแนวต้านนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวไม่พูดจะเห็นไม่ชัด ตอนนี้ที่ 1257 ใช่ไหมครับแนวต้านใกล้ๆบัตรเศษให้จำตัวเลขบัตรเศษง่ายๆเลยครับ ตอนนี้ 257 นะใต้ใกล้คือ 1260 ถัดไป 1270 ถัดไป 1280 แล้วก็ถัดไป 1290 นะครับถ้าจะให้ยืนแข็งแกร่งก็คือตัวเลขมาเสร็จจำง่ายๆแบบ 1,300 แหละถ้า 1,300 ยืนได้เมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับว่าโอกาสฟื้นมาขึ้นจะมาทันทีนะครับระหว่างทางจะไปถึง 1,300 ได้ก็คงจะต้องสร้างยอดฐานยกสูงกันสักหน่อยแล้วขึ้นข้างบนหรือไม่ก็ sideway สร้างฐาน W แถวๆใกล้ๆราคาปัจจุบันสักหน่อย จุดสำคัญของการแกว่งในช่วงที่สร้างฐานคือจะทำ new low จะต่ำกว่าฐานเดิมก็คือ 1248 จะต่ำกว่า 248 ไม่มีปัญหาถ้าปิดต่ำกว่า 248 นี่ไม่ใช่นะครับมันเหมือนกับฉันจะเลือกทางลงที่ยังไม่จบขาลงง่ายๆนะครับจาก 1248 ถ้าหลุดแล้วไปไหนจะมีฐานอยู่แถว 1230 ลงมาทีคือ 1220 โดยประมาณนะครับ ส่วนในภาพของต่างชาติและกองทุนเราเห็นนะครับว่าทรงของต่างชาติคุณเป็นทรงเดิมนะครับไม่เปลี่ยนเลยต่างชาติจริงๆขายต่อเนื่องมาหลายเดือนแล้วครับตอนนี้ยังขายมากกว่าซื้ออยู่นะครับ ก็จะมีการซื้อสลับบ้างเป็นช่วงๆแต่เขามักซื้อสั้นๆซื้อไม่กี่วันแล้วขายนะครับเนี่ยรอบก่อนหน้านี้ก็ซื้อมาประมาณ2วันแล้วขายแล้วก็วัน2วันนี้ก็มีการซื้อกลับมาบ้างแต่ก็ซื้อไม่เยอะนะครับซื้อไม่เยอะซื้อบ้างแต่ซื้อไม่เยอะแต่คือมีการซื้อต่อเนื่องกันประมาณ3วันนะครับ ส่วนของกองทุนบ้างล่ะกองทุนเองต้องบอกนะครับกองทุนเองเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่ว่าแนวโน้มใหญ่คือการขายมากกว่าซื้อเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็มีการซื้อสลับบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ต้องลุ้นแหละครับว่าในช่วงปลายปีเนี่ยกองทุนจะมาไหมโดยเฉพาะยิ่งกองทุนประเภทลดหย่อนภาษีเนี่ยจะซื้อมาก มามากในช่วงปลายปีที่จะพอมีกำลังจะสุดจุดที่เซ็ตฟื้นเป็นขาขึ้นจะไหวไหมเดี๋ยวก็เห็นในช่วงธันวานะครับ ส่วนในภาพของตัวกองทุนแล้วนะครับเรามาดูตัวของค่าเงินบาทกันบ้างครับ ค่าเงินบาทเองตอนนี้ถ้าเทียบแล้วเนี่ย ถ้าดูจากช่วงต้นปีนะครับต้นปีถือว่าเราแข็งค่ากว่าช่วงต้นปีเยอะเพราะว่าช่วงต้นปีมีช่วงอ่อนค่ากันมาเนี่ยในช่วงของปีนี้นะครับอ่อนค่ามากสุดเนี่ยปีนี้อ่อนค่ามากสุดเนี่ยจะเกิดช่วงของประมาณเดือนเมษายนนะครับตอนนั้นอ่อนค่าสูงสุดอยู่ที่ 34.97 นะครับทีนี้เราแข็งค่าอยู่ที่ระดับ 32.15 โดยประมาณเป็นการแข็งค่าที่เล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นนะครับแนวโน้มใหญ่หรือแนวโน้มหลักจะเป็นภาพของการทิ่มหัวลงก็คือแข็งค่าอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีผลดีกับเซ็ตระดับหนึ่งเลยว่าถ้าบาทยืนน้ำหลักเนี่ยแข็งค่าเนี่ย ถึงแม้ไม่แข็งค่าต่อจนถึง32เนี่ยแต่ภาพก็จะช่วยประคองเซ็ตในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันเกิดพลิกผันล่ะเป็นการ อ่อนค่าไปเลยขึ้นพ้น 32.6 ขึ้นพ้น 2.8 หรือขึ้นไปพ้น 33 คือพลิกมาอ่อนค่าชัดเจนตรงนั้นมีโอกาสจะพลิกทำให้กดดันเซ็ตย่อตัวลงตัวนี้ได้ง่ายนะครับ ถ้ามาดูน้ำมันบ้างน้ำมันยังคงสภาพขาลงต่อเนื่องนะครับซึ่งภาพขาลงของน้ำมันเองเนี่ยเป็นภาพขาลงที่ FC ใต้ศูนย์เล่นอยู่ใต้เฉลี่ยทุกเส้นนะครับแต่ในช่วงสั้นๆเนี่ยเห็นเลยครับว่าจะมีการแกว่งว่า sideway down มาเรื่อยๆโดยมีกรอบบนคือค่าเฉลี่ย75วันซึ่งค่าเฉลี่ย75เป็นกรอบบนอยู่มาแถวๆตัวนี้65โดยประมาณนะครับ65 6โดยประมาณแล้วกรอบล่างการแกว่งเนี่ยระวังนี่ครับตอนนี้ฐานจะลงอยู่ที่ 61.5 แล้วนะครับถ้าเขาหลุดใต้ 61.5 เมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะไหลลงมาหาระดับฐานตรง 60 ได้ง่ายเลยนะครับ ตรงนี้ก็คงต้องดูในช่วงธันวาเนี่ยแหละว่าน้ำมันมันจะเป็นภาพของการยังคงค่อยๆซิกแซกลงเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะเลือก ทะลุ 65.6 แล้วอาจจะมีโอกาสพลิกเป็นขาขึ้นให้เห็นนะครับ จากน้ำมันแล้วมาดูทองคำนะครับทองคำนะครับทองคำเองเนี่ยในช่วงนี้ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยเขาเรียกว่าแกว่งออกข้างแล้วกำลังทำท่าเหมือนจะทะลุขึ้นนะครับแต่การทะลุขึ้นหรือจะเลือกขึ้นหลังจากที่แกว่งสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องลุ้นแล้วครับว่าจาก spot gold ตัวนี้ที่ 4185 เนี่ยยอดล่าสุดตรง 4245 จะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าผ่าน 4245 ไปได้นะครับนั่นแหละถึงมีโอกาสที่จะ ทะลุกรอบเฉลี่ยด้านบนแล้วก็ไปต่อไปทดสอบยอดใกล้ๆ 4,400 นะครับต้องผ่าน 4245 ก่อนนะครับจาก 4185 แต่ต้าน 4245 ต้องผ่านให้ได้ก่อนก็คือจะค่อยๆไปค่อยฟื้น ทะลุกรอบเซเว่นด้านบนแล้วก็เป็นขาขึ้นต่อไปข้างบนอย่างชัดเจน แต่ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเกิดแกว่งลงล่างใหม่ให้ดูกรอบล่างแถว 4,000 ไว้ก่อน 4,000 คงเป็นแนวจุดสำคัญแหละเป็นฐานนี้ที่ถ้าหลุดใต้ 4,000 เมื่อไหร่อันนั้นเสี่ยงกันที่ไอ้กรอบสามเหลี่ยมไอ้ถูกทำลายและอย่างน้อยสุดการไหลลงกรอบเส้นล่างเนี่ยหลุด 4,000 เมื่อไหร่ก็จะหลุดมาใกล้ดับ 3,900 ใกล้ฐานเดิมใกล้ค่าเฉลี่ย 75 วันเราเห็นได้นะครับ ส่วนชุดของ Bitcoin Future บ้าง Bitcoin Future เนี่ยจะเห็นนะครับว่า ถ้าเราเป็นนักทุนฝั่งรองของ Bitcoin Future เนี่ย จังหวะตอนที่เราเห็นประมาณกลางเดือนตุลาเนี่ยคือจังหวะที่เราต้องปิดสถานะรองหรือพวกนี้ต้องขายแล้วเพราะกลางตุลาเสร็จเขาเป็นขาลงชัดเจนนะครับหลุดค่าเฉลี่ย 10 วัน 20 75 วันสร้างยอดฐานที่ลงตลอดจนถึงปัจจุบันในช่วง 2-3 วันนี้ก็เป็นภาพของการพยายามเด้งสั้นนะครับอยากฟื้นตัวกลับมาในรอบนี้ตอนนี้ยืนเหนือค่าเฉลี่ยอยู่ทดสอบต้าน10 วันอยู่นะครับว่าจะผ่านได้หรือเปล่าค่าเฉลี่ย5วันผ่านแล้วตอนนี้อยู่ตรงต้าน10 วันเลยเปลี่ยนว่าจะผ่านไม่ผ่านจะยืนได้หรือเปล่าถ้ายืนได้จากตัวนี้ 91,300 กว่าเนี่ยถ้าเกิดทรงตัวได้ก็อาจจะลุ้นจนขึ้นไปถึงระดับใกล้ๆแสนนะครับค่าเฉลี่ยระดับ25อยู่แสนหรือพูดง่ายๆปฏิเสธหน่อยคือประมาณสัก25 วันอยู่ประมาณแถว 90,000 ประมาณ 98,000 98,000 ถึงแสนโดยประมาณนะครับก็เป็นค่าเฉลี่ยระดับ25 วันที่ต้องเป็นด่านถัดไปถ้าวันนี้ผ่านไม่ได้แต่ถ้าเขาไม่เก่งนะครับแต่ถึงแม้ไม่โอบอสหุ้นไม่เก่งเนี่ยหรือตัวอะไรที่ไม่เก่งเนี่ยเวลาก็ลงมาเด้งสั้นอาจจะเด้งสั้นแล้วแค่แม้แต่ค่าเฉลี่ย10 วันจะไม่ผ่านเลยหรือผ่านแล้วยืนไม่ได้ซึ่งเราเห็นในช่วงสั้นเนี่ยว่ารอบนี้ตัว Bitcoin Future เด้งรอบนี้จะเด้งได้ไกลแค่ไหนแต่ก็ตามแต่ที่เด้งแล้วยังไม่สามารถยืนเหนือ 100,000 ได้นะครับยังมีความสุ่มเสี่ยงว่าตัว Bitcoin Future เห็นเนี่ยอาจเป็นการเด้งสั้นแบบขาลงนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้า ปรับตัวลงในรอบหน้าหลังจากเด้งรอบนี้จบแล้วไม่ดีแบบชัดก็คือการหลุดใต้ระดับ 80,000 นั่นเองถ้าหลุดใต้ 80,000 ปุ๊บนี่ย้ำภาวะขาลงที่ยังไม่จบง่ายนะครับ ส่วนตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมบ้างมาดูนะครับดูเซ็ตก่อนว่าเซ็ตตัวนี้บวกเท่าไหร่ตอนนี้ เซ็ต1259นะครับบวกประมาณ7จุดนะครับถ้ามาดูซิว่าเอาละบวกวันนี้อุตสาหกรรมส่วนใหญ่เขาเทใจไปทางไหนนะครับ โอเค กลุ่มอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เทไปทางบวกนะครับก็เห็นชัดเจนนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่เทไปทางบวกก็ส่วนใหญ่อยู่ทางบวกเราพูดในกลุ่มที่ลบบ้างละกันที่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ กลุ่มใหญ่ที่ลบเนี่ยกับเป็นกลุ่มสำคัญเป็นกลุ่มธนาคารที่จริงๆแล้วกลุ่มธนาคารเนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องบอกเลยครับว่าเป็นกลุ่มที่ เก่งกว่าเซ็ตนะครับแนวโน้มใหญ่ของกลุ่มธนาคารจะเป็นขาขึ้นนะครับยืนเหนือค่าเฉลี่ยได้หมดทุกเส้น MC อยู่เหนือศูนย์นะครับ แต่ก็ตามเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยกลุ่มธนาคารเองเนี่ย ต้องถึงแม้แผ่ขึ้นแต่แผ่ขึ้นที่ต้องระวังนะครับระวังเพราะอะไรเพราะว่ามียอดราคาสูงขึ้นนะครับยอดนี้สูงขึ้นแต่ยอด MC มันเตี้ยลงยอด SAM เตี้ยลง ซึ่งศัพท์สองกราฟเทคนิคเขาบอกว่าเนี่ยมันเกิด negative divergence หรือ bearish divergence แล้วนะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยมันเตือนว่าระวังนะระวังนะ negative divergence หรือ bearish divergence มันเตือนว่าหุ้นอาจจะกลับทิศเป็นลงได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดกลุ่มธนาคารเนี่ยเขาหลุดหลักแนวรับสำคัญอยู่ค่าเฉลี่ยทั้ง10วัน25วันลงหมด ซึ่งตัวนี้ที่450นะครับถ้าจะทั้ง10 25วันลงทั้งคู่ต้องหลุดใต้445นะครับถ้ามีการปิดใต้445เมื่อไหร่เนี่ยความเสี่ยงของการที่จะพลิกเป็นขาลงจากกลุ่มธนาคารเกิดขึ้นได้นะครับก็ดูแนวรับตรงนี้ให้ดีแล้วกันนะครับแต่ตรงนี้เป็นแค่สัญญาณเตือนให้ระวังหลุดใต้445เมื่อไหร่โอกาสเป็นลงจะสูงมากขึ้นเลยนะครับสำหรับกลุ่มธนาคารที่จริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยแข็งกว่าเซ็ตมาตลอดนะครับ มาดูกลุ่มใหญ่สักกลุ่มนะครับก่อนจะไปหุ้นนะครับกลุ่มใหญ่กลุ่มนึงที่พูดถึงนิดนึงวันนี้บวกคือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับดูซิว่าเขาวันนี้บวกแต่บวกแล้วเขาฟื้นแบบเข้มแข็งหรือยังนะครับเพราะกลุ่มนี้เป็นตัวค้ำยันเซ็ตตลอด กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กถึงแม้วันนี้จะบวกนะครับแต่ ภาพเนี่ยยังไม่ค่อยสวยเลยเพราะว่ายังเล่นอยู่ใต้เฉลี่ย10วัน25วันนะครับค่าเฉลี่ย10วันเนี่ยโค้งลงด้วย MACD จริงๆวันนี้ถึงแม้จะบวกถึง4วันนี้ตัดใต้ศูนย์วันแรกนะครับกลุ่มนี้เขาเรียกว่าน่ากังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่รีบฟื้นตัวให้ไว MC ไม่กลับมาเหนือศูนย์ให้ไวเนี่ยกลุ่มนี้จะบอกอาการการที่อาจจะไม่ทรงก็ลงเป็นเดือนซึ่งในกลุ่มตัวนี้ที่เป็นตัวค้ำยันเซ็ตตลอดถ้าเป็นภาพการไม่ทรงไม่ เป็นภาพของทรงหรือลงเป็นเดือนเนี่ยอาจจะกดดันให้เซ็ตยอดตัวต่อได้ง่ายเพราะยิ่งถ้าเขาไหลลงต่อประเภทหลุด 20,000 ตอนนี้ 22,600 นะครับถ้าหลุดใต้ 22,000 เนี่ยแนวถัดไปมันอยู่แค่ 21,000 นะครับซึ่งถ้าถึง 21,000 ก็แสดงว่าโอ้เซ็ตนี่คงจะโดนเยอะเลยเพราะว่ากลุ่มนี้มีอิทธิพลต่อการที่เขาเรียกว่าต่อการบวกของเซ็ตหรือลบของเซ็ตมากเลยนะครับเอาละมาดูตัวหุ้นได้สักสองตัวแล้วมั้งครับมาดูนะครับมีหุ้นอะไรบ้างที่วันนี้เนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกพยายามจะฉุดให้เซ็ตบวกขึ้นมาบ้างนะครับตัวที่หนุนเซ็ตวันนี้มีอะไรนะครับ มาดูนะครับตัวหลักใหญ่ก็คือตัวในกลุ่มชิ้นส่วนนี่แหละเดลต้านี่แหละที่อย่างที่บอกแหละมันก็เป็นตัวที่คอยจะค้ำยันเซ็ตตลอดนะครับ เดลต้าวันนี้บวกแต่ก็บวกแบบค่าเฉลี่ย10วัน25วันถ้าจะขึ้นข้างบนเดลต้าต้องผ่านทั้ง10วัน25วันที่ไปให้ได้นะครับถ้าดูจากภาพนี้คือประมาณ216ตัวนี้203ต้องผ่าน216แล้วยืนได้ถึงจะผ่านค่าเฉลี่ย10วัน25วันตัวถัดไปที่เป็นตัวอันดับ2คือตัวใหญ่เหมือนกันครับแอดวานครับ แอดวานนี่ก็ภาพคล้ายเดลต้านะครับอยู่ใต้ค่าเฉลี่ย10วัน25วันเช่นเดียวกันตัวนี้พยายามจะเด้งแต่เป็นเด้งอยู่ใต้เฉลี่ย10วัน25วันนะครับซึ่งภาพเนี้ย307เนี่ยจะขึ้นข้างบนต้องเนาะผ่านสัก3 1 1 3 1 2ขึ้นไปให้ได้มันถึงจะยืนเหนือค่าชุกเส้น หมดเวลาของตัวลาทุกท่านเลยครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ส่องหุ้นเด็ดกับ ASL โดยสุเชษฐ์สุขแท้ และช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฏ์